ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันใน EP ที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเตรียมโอเน็ตนะลูกนะ การเตรียมโอเน็ตเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องกลับไปทบทวนเนื้อหาเดิมๆนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ชั้นป.4 นะลูกนะเพื่อเราจะต้องเตรียมตัวสอบนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้คุณครูทองสุขก็จะพยายามหา ข้อสอบนะคะมาทบทวน อาจจะไม่ใช่ถึงข้อสอบโอเน็ตหรอกนะลูก เอาเป็นการทบทวนเนื้อหาเดิมเนื้อหาเก่า อย่างน้อยให้เราเนี่ยพอนึกออกเนาะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในชั้นป.ที่ผ่านๆมาเนี่ยป.4 ป.5 อะไรอย่างเงี้ยนะว่ามีเนื้อหาเนื้อเรื่องอย่างไรกันบ้างเนาะเป็นการรื้อความจำนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าเรื่องราวในชั้นป.4 ที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เราเคยเรียนมาเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ดูกันนะลูก ข้อหนึ่ง มาดูข้อหนึ่งเลยนะลูก อันนี้เป็นข้อสอบง่ายๆนะคะ สัตว์บางชนิดออกหากินในเวลากลางคืน น่าจะมีปัจจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องใด ถ้าเวลากลางคืนก็รู้สึกมันง่ายเนาะ ข้อนี้เอาใจก่อนลูกว่าง่าย มันเกี่ยวข้องกับปัจจัยเรื่องใดลูกนะคะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งเร้าเนาะในการ เปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าอะไรของสัตว์ของพืชอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเกี่ยวกับเวลากลางคืนน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก มองออกเลยเนาะคำตอบคือ แสงสว่างใช่ไหมคะ แสงสว่างเนาะ นักเรียนคิดว่าสัตว์ประเภทไหนบ้างลูกที่มันออกหากินกลางคืนบ้าง ลองเล่นๆอันนี้ลองเล่นๆทบทวนเล่นๆเนาะ มีอะไรลูกค้างคาว อะไรอีกลูก มีอะไรอีกไหมที่หนูรู้จักเกี่ยวกับสัตว์ที่หากินกลางคืน บางคนบอกว่างูได้ไหม มันแล้วแต่เนาะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเร้านะคะ ในการออกหากินของสัตว์เนาะ จริงๆมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องพืชด้วยนะลูกนะ ทบทวนเนื้อหาในชั้นป.4 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะคะ มาดูข้อ2เกี่ยวกับเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าการสังเคราะห์แสงด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเนี่ยหนูจำสมการนี้ได้ไหมจริงๆสมการนี้นะมันสามารถตอบคำถามตอบโจทย์อะไรได้หลายข้อเลยนะคะ ข้อนี้ถามว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นำไปสู่สิ่งใดได้บ้าง มาดู สมการนี้ สมการสีเขียวๆอันนี้ถือว่าทบทวนนะลูกทบทวนเนื้อหาในชั้นป.4 นะคะไอตัวตั้งต้นที่จะทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอ่ะก็คือ น้ำ H2O จำตัวนี้ได้ไหม เล็กๆคุณครูชี้ก่อนนะ H2O หนูต้องจำสูตรเคมีของแต่ละชนิดได้นะลูกเนาะ H2O คืออะไรลูกคือน้ำใช่ไหม CO2 คืออะไรคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนี่สำคัญมากเลย ก็คือได้น้ำตาลแล้วก็ได้ ออกซิเจน จริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะลูกนะก็คือได้น้ำด้วย เนาะ H2O นะคะ คำตอบจะตอบว่าอะไรดีล่ะ ข้อกอไก่บอกว่าวิวัฒนาการของการสังเคราะห์โปรตีน ยังไม่น่าจะเกี่ยวข้องเนาะข้อ2บอกว่าไอ้ข้อขอไข่บอกว่า วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ก็อาจจะห่างไกลอยู่เนาะข้อคอควายบอกว่าการสะสมออกซิเจนในบรรยากาศน่าใกล้เคียงอยู่ ข้ององูบอกว่าการสะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ เพราะฉะนั้นหน้าที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นข้อ คอควายเนาะ โอเคต่อไป ข้อ3มาอีกแล้ว เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงผลผลิตคราวนี้ก็ถามผลผลิตบ้างเพราะฉะนั้นผลผลิตก็น่าจะเสร็จตัวข้างหลัง ชื่อ จริงๆบอกแล้วสมการนี้จะต่ออีกอันหนึ่งด้วยก็คือ H2O เนาะได้น้ำตาลได้ออกซิเจนได้น้ำ ไหนคำตอบอยู่ตรงไหนออกซิเจนก็ถูกเนาะ คาร์บอนไดออกไซด์ไม่แน่ใจ ออกซิเจนกับน้ำก็ถูกเนาะคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ไม่น่าใช่แต่ถามว่าข้อกอไก่กับข้อควายอันไหนถูกเยอะสุด เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อกอไก่เนาะ ต่อไปข้อ4เรื่องดอกสมบูรณ์เพศ ใครจำเรื่องดอกไม้ได้บ้าง ใครจำเรื่องดอกไม้ได้บ้างก็คือเป็นการขยายพันธุ์ของพืชนะคะ ในเรื่อง อาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศเนาะถ้าเกี่ยวกับเรื่องเพศก็คือจะมี คำว่าอะไร คำว่าเกสรตัวผู้ คำว่าเกสรตัวผู้กับคำว่า เกสรตัวเมีย ต้องเกี่ยวกับสองคำนี้แล้วคำว่าดอกสมบูรณ์เพศมันคืออะไรล่ะครูก็คือดอกทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ตอบข้อไหนดีกอไก่เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ดอกเดียวกันโอ้เจอเลยคำตอบตอบข้อกอไก่ บางคนบอกไม่แน่ครูไปดูข้ออื่นก่อนสิข้อขอไข่บอกว่าดอกที่เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ไม่น่าใช่เนาะข้อคอควายบอกดอกที่มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่คนละต้นโอ้โหอันนี้ยิ่งห่างไกลเลย ข้องงบอกว่าดอกที่มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่คนละต้น โอ้ ไกลเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคำตอบถูกต้องข้อนี้น่าจะเป็นข้อกอไก่ ง่ายเนาะ บางคนบอกว่าโอ้โหตัวหนังสือเยอะจังครูขี้เกียจอ่าน คุณครูเคยติวกับพี่ๆ ปีที่ผ่านมาเนาะครูบอกว่าอย่ากลัวลูกอย่ากลัวอย่ากลัวโจทย์ยาว บางคนเจอโอเน็ตโจทย์ยาวๆขี้เกียจอ่าน ผิดเลยนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรลูกโจทย์ยาวๆคำตอบยาวๆไม่มีอะไรลูกเขาเล่นคำเนี่ยคำคนละต้นคนละดอกอะไรอย่างเงี้ย นะไม่มีอะไรยากเลยเนาะ มาดูข้อ5ข้อ5บอกว่า องค์ประกอบที่สำคัญองค์ประกอบ ที่ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มาอีกแล้วสังเคราะห์ด้วยแสง องค์ประกอบที่ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงองค์ประกอบก็คือไอ้ตัวตั้งต้นนะลูก ไอ้ตัวตั้งต้นมีอะไรบ้างนะนี่คือตัวนี้ ตัวตั้งต้นคือตัวนี้องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดตัวข้างหลังเนี้ยนะมีอะไรบ้างมีน้ำ มีคาร์บอนไดออกไซด์ ไหนคำตอบอยู่ไหนโอ้เจอคำตอบเป๊ะๆเลย ข้อกอไก่โอเคไหม ก็คือตัวตั้งต้นที่ทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือน้ำตาลออกซิเจนแล้วก็น้ำใช่ไหมคะ เนาะ ข้อ6การผสมพันธุ์ของพืชในข้อใด ที่มีโอกาสกลายพันธุ์มาเกี่ยวกับเรื่อง การขยายพันธุ์เนาะเกี่ยวกับเรื่องการขยายพันธุ์ของพืช ถ้าการกลายพันธุ์เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง อาศัยเพศนะคะก็คือต้องมีทั้งการผสมพันธุ์ของเกสรตัวผู้ นะของเกสรตัวผู้ และของเกสรตัวเมีย นะเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับดอกไม้ใช่ไหมลูก เกี่ยวกับดอกไม้ดอกไม้เจริญเติบโตนั้นพอผสมพันธุ์กันแล้วมันกลายเป็นเมล็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ทำให้กลายพันธุ์มากที่สุดก็คือ การผสมพันธุ์ที่อาศัยเมล็ด กลายพันธุ์เยอะสุดส่วนไอ้ประเภทที่ไม่อาศัยเพศนะสามารถจะพวกการแตกหนอพวกการตอนกิ่งพวกนี้คือไม่อาศัยเพศใช่ไหมแบ่งเซลล์พวกนี้คือไม่อาศัยเพศพวกนี้จะกลายพันธุ์ค่อนข้างน้อยมาก นะคะเขาจึงนิยม ต้นไม้บางชนิดที่เราไม่อยากให้มันกลายพันธุ์เนี่ยเราจะอาศัยเรื่องให้มันแตกหนอ โดยใช้การตอนกิ่งการติดตาการแบ่งเซลล์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องอาศัยเพศมันนะมันจะไม่ กลายพันธุ์นะคะ ทบทวนเนาะจำได้ไหมเนี่ย เรื่องอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศนะคะ ถือว่าวันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่เราจะทบทวนเรื่องพวกนี้กัน ไม่เป็นไรทบทวนไปเรื่อยๆลูกทบทวนข้อสอบก็จะซ้ำๆเดิมซ้ำๆเดิมนี่แหละลูกวนไปวนมาไม่มีอะไรเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆหนูจะทำได้ก่อนนะเจอข้อสอบปุ๊บกาปั๊บเลยนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องโซ่อาหารคำนี้ เอาความรู้คืนคุณครูป.4 ป.5 กันหรือยังเนี่ยลูก โซ่อาหารคืออะไรเอ่ย โซ่อาหารถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็คือการถ่ายทอดพลังงานอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเป็นการถ่ายทอดพลังงานเนาะ แต่ถ้าภาษาที่ครูสุขจะสอนเด็กๆก็คือโซ่อาหารก็คือการกินกันเป็นทอดๆเอาภาษาบ้านๆนี่แหละกินกันเป็นทอดๆกินไปเรื่อยๆนะกินกันไปเรื่อยโดยโซ่อาหารทุกโซ่มักจะเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตเนาะผู้ผลิตก็คือพืชใช่ไหมคะ มาดูซิอันไหนเริ่มจากพืชเฮ้ยข้าวใช่เว้ย หนูไม่ใช่ละ ข้าวใช่เนาะ พืชใช่เนาะโอเคคราวนี้มาดูซิว่ากินกันเป็นทอดๆหัวลูกศรหนูจำได้ไหมลูกหัวลูกศรชี้ไปทางไหนแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวกินใช่ไม่ใช่ หนอนกินข้าวได้ไหมได้ หัวลูกศรชี้ไปยังนกนกกินหนอนได้ไหม ได้ หัวลูกศรชี้ไปยังปลาปลากินนก ปลากินนก ถามว่ามันอาจจะมีเนาะแต่ความเป็นไปได้มันยากมากอะเนาะ ผมก็น่าจะประมาณว่า ความเป็นไปได้น้อยความเป็นไปได้น้อย ไปดูข้อ3หัวลูกศรชี้ไปยังหนูหนูกินข้าวโอเคน่าได้อยู่ นกกินหนูเป็นไปได้ ปูกินนก ปูกินนกมันอาจจะมีอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ยากอยู่ มาดูข้อ4แมลงกินพืชโอเค กบกินแมลงก็โอเคนะ งูกินกบ มองดูว่าข้อนี้น่าจะโอเคสุดตอบข้อ4ต่อไปข้อ8จำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมไอ้รูปร่างแบบนี้เรียกอะไร ใครจำได้มั่งรูปร่างแบบนี้ ไม่ใช่โซ่อาหารแล้วนะ บางคนเริ่มจำได้ เรียกว่าสายใยอาหาร เรียกว่าสายใยอาหาร คำว่าสายใยอาหารต่างจากโซ่อาหารตรงไหน ตรงที่สายใยอาหารมันจะมักจะมีโซ่เยอะไปหมดเลย เนาะมันจะมีโซ่เยอะไปหมดเลยคือถ่ายทอดพลังงานแบบว่าลูกศรชี้ไปมั่วไปหมดเลยครู มั่วไปหมดอะมั่วไปหมดเลยมั่วหมดโอ้มั่วไปหมดเลยแบบนี้เรียกว่าสายใยอาหารเพราะฉะนั้นสายใยอาหารก็คือเป็นการถ่ายทอดพลังงานที่ทำไมกว่าโซ่อาหารคะลูก เยอะกว่าเนาะเป็นการถ่ายทอดพลังงานที่จะเยอะกว่าโซ่อาหารนะคะ คำถามถามว่า ข้อใดไม่เป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง เริ่มต้นจากพืช พืชคือผู้ผลิต เนาะมาดูซิว่าอะไรกินพืชบ้าง อะไรก็ตามที่กินพืชจะเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง คนกินพืชได้คนเป็นอันดับหนึ่ง นกกิน อะไรนะนกกิน ข้าวโพดได้นกเป็นหนึ่ง คราวนี้มาดูคนตรงนี้ก่อนคนนอกจากคนกินข้าวโพดได้แล้วเนี่ย คนกินนกเนาะเนี่ยลูกศรเพราะฉะนั้นคนก็เป็นอันดับสองได้ด้วย นก นอกจากนกกินข้าวโพดแล้วนกกินอะไรได้อีก นกกินตั๊กแตนนี่ตรงนี้เพราะฉะนั้น นกเป็นอันดับสองได้ด้วยดูทีละอย่างนะตั๊กแตน กินข้าวโพดตั๊กแตนเป็นอันดับ หนึ่ง มีอะไรอีกตั๊กแตน มีอะไรชี้ไปยังตั๊กแตนอีก มีลูกหัวลูกศรไหนที่ชี้ไปยังตั๊กแตนอีกมีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งคนเดียว คนเดียวเลยข้อนั้นข้อนี้ตอบเลยดิ ตอบก็สี่ งงไหมงงไหม นะถ้าหัวลูกศรชี้ไปยังอันไหนเนี่ยอันนั้นก็คือผู้กินใช่ไหมนกเนี่ยมีหัวลูกศรชี้ไปหาเขาเนี่ยสองอันเพราะฉะนั้นเขาสามารถเป็นอันดับหนึ่งได้และอันดับสองได้แต่ตั๊กแตนเนี่ยมีหัวลูกศรชี้มาอันเดียวเขาเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งคนเดียวนะคะ โอเคนะ จะไปเอาเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเรื่องสายใยอาหารเนาะเรื่องสายใยอาหาร เริ่มจากพืช พืชคือผู้ผลิต คราวนี้ก็ถามอะไร ก็ถามผู้อันดับสอง อันดับสองก็คือมีใครบ้างอันดับสองพืชหนอนกินพืชหนอนเป็นอันดับหนึ่ง มีอันดับสองได้ไหมหนอนเป็นอันดับสองได้ไหมไม่ได้ไม่มีหัวลูกศรชี้มายังเขา นกกินพืชนกเป็นอันดับหนึ่ง มีอะไรนกกินอะไรได้อีกโอ้นกกินหนอนนกเป็นอันดับสองได้ นกกินแมลงนกเป็นอันดับสามได้ โอ้ยหัวลูกศรเพียบเลยเพราะฉะนั้นนกเนี่ยเป็นได้ทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเพียบ นะเยอะแยะไปหมดเอามาดูหอยทากหอยทากเป็นอันดับ หอยทากเป็นอันดับอะไรเนี่ยหอยทากหอยทากกินพืชอันดับหนึ่ง อะไรอีก เหยี่ยว เหยี่ยวเหยี่ยวกินอะไรเหยี่ยวกินนก เหยี่ยวเป็นอันดับ สอง กระต่ายกิน พืชกระต่ายเป็นอันดับหนึ่งเหยี่ยวกินกระต่ายเหยี่ยวเป็นอันดับ สอง ทีละตัวลูกคิดทีละตัวแมลงล่ะแมลงเป็นอันดับไหนดี แมลงกินหนอนหนอนกินพืช แมลงเป็นอันดับ สอง อันไหนอันไหนอันไหนอีกอันไหนอีกอันไหนยังไม่มีอีกอันไหนยังไม่มีอีก เขาถามว่าผู้อันดับสองนกใช่ไหมนกใช่ กระต่ายใช่ไหมอันดับสองไม่ใช่ แมลงใช่ไหมแมลงอันดับสองใช่ แมลงใช่ไหมใช่นกใช่ไหมใช่ เหยี่ยวเป็นอันดับสองใช่ เจออย่างเอาดูไปอีกเหยี่ยว นกกระต่ายใช่ไหมไม่ใช่ หนอนไม่ใช่นกใช่ กระต่ายไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำตอบดูทั่วถึงแล้ว เราดูอย่างทั่วถึงถี่ถ้วนแล้ว ตอบข้อสอง ดูให้มันครบทุกข้อลูกไม่ยากดูให้มันครบทุกข้อนะ ข้อสุดท้าย หนู งู เหยี่ยว หนู งู เหยี่ยว งูกินหนู เหยี่ยวกินงูข้อใดกล่าวถึงหนู งูและเหยี่ยวได้ถูกต้อง มาดูทีละอันลูก หนู ข้อหนึ่งบอกว่าหนูคือผู้ผลิต ข้อนี้เป็นไงเลยผิดหรือถูก ผิดเลยผู้ผลิตต้องเป็นอะไรต้องเป็นพืชใช่ไหมโอ้ยข้อนี้ผิดเลย ไม่ต้องไปดูกันแล้วข้อสามก็ผู้ผลิตผิด หนูไม่ใช่พืชเนาะผิดเลย ต่อไปมาดูข้อสอง หนูคือผู้ผลิตอันดับหนึ่ง น่าจะใช่เนาะ สี่ผู้ผลิตอันดับหนึ่งโอเคถือว่าใช่ไปก่อน มาดูงูสิ ถ้าหนูเป็นอันดับหนึ่งงูก็ต้องเป็นอันดับสองถามว่าข้อสี่บอกว่าคือผู้ผลิตเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดูละถูกละและเหยี่ยวคืออันดับสาม ข้อที่ถูกรู้แล้วตอบข้อสอง ง่ายมาก คุณครูจะพาทบทวนแบบนี้ไปเรื่อยๆลูกทบทวนแบบนี้ไปเรื่อยทุกวันทุกวันนะคะ ที่เจอวิชา วิทยาศาสตร์ครูสุข อย่างน้อยก็จะได้รื้อฟื้นความจำเก่าๆความรู้เก่าๆในชั้นป .4 และป .5 วันละประมาณ 10 ข้อ นะคะ ติดตามไปเรื่อยๆนะลูกนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ ไปดูซิว่ามีภารกิจอะไรอีกนะ มีภารกิจอะไรอีกนะคะ ไปดูเนาะ อ้าวภารกิจของเราวันนี้คือ ให้นักเรียนเลือกเขียนข้อสอบในคลิปนี้พร้อมคำตอบที่ถูกต้อง ลงในสมุดมา 5 ข้อ แล้วก็ถ่ายรูปส่ง ในกลุ่มไลน์วิทยาศาสตร์ครูทองสุขนะลูกนะ เหมือนกับที่เคยทำมาเมื่อคลิปที่แล้วลูกนะคะ เลือกเขียนนะเลือกเขียนแค่ 5 ข้อพร้อมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ่ายลงไปในกลุ่มไลน์แค่นี้เองนะคะบางคนบอกว่าครูครับผมเลือกเขียนข้อสั้นๆได้ไหมไอ้ที่เยอะๆผมไม่เขียนได้ไหมก็ตามใจลูกตามใจ แต่คิดว่าข้อไหนมันสั้นหรือว่าอยากเขียนข้อไหนเลือกเอาได้ลูก5ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในกลุ่มไลน์โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูทองสุขก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะลูกนะติดตามต่อไปในคลิปถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ